สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเกาะเกร็ดเหมือนเดิมแล้วนะคะ รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ที่กลับมานะคะ ถ้าตอนนี้ก็กำลัง ไปเรือค่ะ ข้ามฟากแป๊บ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see.
นะคะวันนี้ก็อยู่วัด อะไรไม่ใช่วัดสิ <laughs> อยู่เกาะเกร็ดนะคะ
อยาก
กลับมาอีกครั้งในวันธรรมดา ซึ่งไม่มีอะไรเลย แต่วันนี้เราจะมาทำงานกันนะคะ
นี่กินอะไรดีนะ
ของหนูเอา เส้นหมี่หมูค่ะ
กูเหมือนกูไปกินข้าวมึงอะ
อายุหมี่เนื้อใช่ เล็กเนื้อกับหมี่หมูค่ะ
ว่านำพิมพ์หนึ่ง
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Smile Airry นะคะ วันนี้ก็อยู่เกาะเกร็ดนะคะ ไม่รู้เปิดคลิปไม่รู้ไม่รู้กี่รอบแล้ว <laughs> ก็วันนี้อยู่กับคุณยูลาแล้วก็คุณครีมนะคะเฮ้ยโควิดไปเนี่ย
ไอ้นี่
ตอนนี้นะคะก็กำลังกิน
เฮ้ยมึงมีเลือดด้วย
<laughs> เลื่อนหรือลิฟต์เอาไว้ดี <coughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะ
อ่าไม่ไหวแล้ว
มึงอะโควิดของแท้
อืม ไอ <coughs> เครื่องติด
เครื่องติด เครื่องติด
ตอนนี้เราก็รอเพื่อนๆมาอีกกี่คนวะสิบห้าคนนะกลุ่มหนึ่ง เรามาแล้วสาม
เหลือสิบสอง
สิบสองกว่า
สิบห้าคนไม่ใช่เหรอกลุ่มเอาทุย
ไม่วันนี้แป้งยังไม่ถึงนะทุกทีเขาจะส่งกับสะพาน เออว่ะ
ถามว่ามันออกมาหรือยัง
กูว่ามันออกเช้ามันออกตั้งแต่หกโมงหรือว่าเจ็ดโมงนี่แหละที่มันบอก แล้วมันก็ต้องลงที่
บอก
อืมลอยเอิญน่าจะรอทำไม น่าจะรอทำไมวะ
ไม่รู้อะ ข้าวผี
กินข้าวมันต้องน่าเครียดขนาดนั้นเลย
ดูดิ ดาว สุดยอด หิวแหละ
อันนี้รอข้าวมานะคะ แล้วครีม มันจะเผ็ดมาก นี่กะเพรา กะเพรา
เหมือนเพื่อนเราเลยอ่ะ
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พบกับเพื่อนๆอีกมากมายไก่กองนะคะ
กูเกลียดสีตามึง เมษา อะไร ยูทูบเบอร์
ขึ้นหลายๆรูวะ
เออ
แบบเด้งแฟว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 
ว่าจะเด้งรูปตอนจิตอาสา
ไม่เจนจิตอาสาแล้วก็ถ่ายคลิปแบบปกติ ตอนนี้ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย
อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
พอจิตอาสาเราจะทำอะไรแบบโอเคป่ะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ เกลียด
สวัสดีค่ะ ไอจีนะคะ
คุณต้องมาแปะใช่ไหม
ไอจีไอจีด้วยค่ะ ไอจีขึ้นตรงนี้ได้นะคะ ข้างๆ กด subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วย
ได้เหรอ
ดู
มึงจะอะไรกันเนี่ย
อ๋อ มึงมันจะได้แบบ ยกล้อ นิ้วยกล้อ ฮัลโหล อยู่ว่ามึงหนักเกินไปนะอยู่ What is this?
เบื่อ
เราจะไป ซื้ออาหารปลาให้ปลานะคะ ระหว่างรอเพื่อนมาครบเนาะ โอ้มีสภาพหัวฉันเหรอเนี่ย โอเค ได้มาแล้ว ถุงละสิบบาท นะคะทุกคน เราจะไปให้อาหารปลานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปให้น้อนกันนะคะน้อนปลา เพราะว่าอยากทำบุญขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเพื่อนอีกประมาณสามคนกว่า เราก็จะรอเพื่อนมา มาครบแล้วเราก็จะไปทำจิตอาสากันนะคะ เหมือนเดิมครั้งที่แล้วมาได้ทำนิดเดียวเองนะคะ ส่วนครั้งนี้นะคะ เราก็จะแบบว่า ทำเต็มที่เท่าที่จะเต็มที่ได้ที่สุดนะคะ เราจะมาให้อาหารปลากันตรงนี้ นะคะ นี่ มันจะมีปลามากินไหม นี่นะคะไปแป้งแป้งแป้งมาแล้วค่ะป๋องแป้ง
ป่องแป้ง
นะคะ แล้วก็อยู่กับเพื่อนอีกมากมายไก่กอง นะคะ
เออ
โอ้โทษ
ข้าเจ้าสิรู้ว่ากูเป็นคนภาคใด
หายแล้วกูหัวร้อนมากเมื่อวานนะแม่กูทำหาย
เนาะเราครบแก๊งแล้วนะคะสี่คน ครบแล้วค่ะสี่คนอ้าว
อุ้ยคุมธีมมากเลย
แป้งหายไปแล้ว อ่า ครบทุกคนค่ะ
แล้วทำไมเขาไม่มาขายของวะเนี่ย
วันวันปกติไง
กูก็อยากแดกมะม่วงอยู่นะ
ต่างไม่ต่างนะคะกับครั้งที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ถ้าไปดูนะคะ จะเห็นว่าคนเยอะมากแต่ตอนนี้ค่ะไม่มีไม่มีแม้แต่ร้านค้าที่เปิดเลยค่ะ เพราะวันนี้ตั้งใจมาทำงาน แต่จะเปิดเป็นบางร้านนะคะ เฉพาะแบบว่าร้านที่แบบว่า เป็นในชุมชนอยู่แล้วนะคะ ที่เขาแบบว่าเปิดเป็นหมู่บ้านเฮ้ยไม่ใช่ดิที่เขาอยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วโอ้ยอิง มึงโอ้ยอิงอ่ะดูดิ
อะไร
เสียวจ้า
กูว่าแล้ว
มึง มึงเห็นช็อตเมื่อกี้กู
ว่าจะเจอไดว่าจะเจอไดโนเสาร์ ใช่เขาเขาจะไปวัด
มึงไปถ่ายรูปกัน
อ่ะแล้วพวกออมเล็ตอะ
มึงไปถ่ายรูปกัน
มึงวัดไกลมากเลยนะ
มันวัดแรกอะ
ตอนนั้นเราโดนยังไม่ถึงไหนเลย
สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์
ผู้ติดตามเท่าไหร่นะคะ
ผู้ติดตามเท่าไหร่
สามล้านอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ยกี่มา
อุ๊ย กูได้เข่าช่องสามล้าน
อืมมันไม่เห็นว่าไม่เห็นไอยูค่ะ
อยู่เรา
มีขนมด้วยอยากกินขนมจังเล
มา
ย
เดี๋ยวพวกกูจะขึ้นคอกันแล้วก็ถ่ายรูปนะ
อยากกินขนมอ่ะ
โอ้ยฟ้าสวดอะไรวะ
มึงนะนะ
ร้านพวกร้านที่เป็นร้านก็ปิดหมดเลยนะคะไม่มีเปิด
กูอ่านยังไงวะนะนายน้ำอิง
ทำไมเหนียงเยอะจังวะ
ต่อจากนั้น
พักผ่อน
สองแม่ลูก
ในวัดวาอาราม
ก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้ข้าพเจ้าฟังตั้งแต่ครั้งข้าพเจ้าจากไป
นะคะ
จนถึงเวลานั้น
ร้อนมากค่ะทุกคน
ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าใจมาก
นี่ขนาดวันปกติไม่มีคนนะคะก็ยังร้อนเหมือนเดิม
เมื่อได้ทราบว่า ท่านคหบดี
ถ้ามีคนก็คือร้อนมากค่ะเพราะว่า
เมื่อกลับมาถึงบ้านได้ไม่นาน
ทางเดินแทบไม่มีเลยแล้วก็แบบ
ก็ล้มเจ็บหนัก และถึงแก่ความตาย
เบียดกันไปเบียดกันมา
ในเวลาต่อ
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above.
นะคะจะไปทำบุญกันแล้วนะคะ
จำได้ ถึงคำโบราณที่ว่า หญิงมักเอาชนะชายด้วยอาวุธคือปาก
เราจะไปทำบุญกันนะคะ
ถ้าเอาชนะด้วยปากไม่ได้
ยูรา
ก็เอาชนะด้วยน้ำตาเป็นครั้งสุดท้าย
อ๋อ มันทำไม่ได้นี่หว่าอิสลาม
นี้
<laughs> คุณจะชวนอิสลามไปทำบุญ
ลีลาวดีกำลังจะเอาชนะข้าพเจ้าด้วยน้ำตา และดูเหมือนว่าอาวุธของเธอจะได้ผลเสียด้วย เพราะข้าพเจ้าเกิดความสงสารเธออย่างจับใจ
โอ้โห
แต่เมื่อมองเห็นสีผ้า
จะได้รู้นะคะว่าแดดร้อนมาก
คลุมกายของข้าพเจ้า
แดดประเทศไทยนี่แบบ
ร้อนไม่ไหว
และคำอยู่ที่ศีรษะอันโล้นของตน
นะคะนี่ค่ะถึงวัดแล้วนะคะ
กำลังใจของข้าพเจ้า
เราก็จะไปทำบุญนะคะนานๆทีนานๆทีจะมาทำบุญกับเพื่อน
ก็กลับคืนมา ลีลาวดี
ของแป้ง
ในขณะที่กำลัง
เหนื่อยมากค่ะร้อนมาก
อยู่ขั้วหวานชุดนี้เอง
ทำไมฉันอ้วนจังเลยอะ
เหนียงออก
ข้าพเจ้า ก็บวชระลึกถึงลีลาวดี ลาก่อน
นะคะเราไปรอตรงนู้นกัน
ลีลาวดีเอ๋ย อาตมาไม่มีโอกาสที่จะเห็นหน้าเธอ และสนองความปรารถนาด
อากาศร้อนไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ของเธออีกแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา
ข้าพเจ้าบ่นพึมพำกับตัวเอง
อ่า สิบเอ็ดโมงห้าสิบสามกว่านะคะก็จะเที่ยงกว่าแล้วนะคะ
ในที่สุด ขบวนแห่ของเรา ก็ผ่านคฤหาสน์ของท่านสุมังคระ
ก็น่าจะกลับเลยมั้ง
คฤหบดี
ไม่รู้อันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ฝูงชนทุกเพศทุกวัย จนจะถึงพระลานหลวง ซึ่งเป็นที่ประหารชีวิตของพวกเรานั่นเอง เรวตะ ดังก้องมาข้างหลัง
ตอนนี้นะคะก็เพื่อนตัดสินใจนะคะว่าจะกลับบ้านกันนะคะ
ข้าพเจ้าจึงหันกลับไปดู และได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด
เราก็จะกลับบ้านไปทำงานบ้านของเราต่อนะคะซึ่งมีเยอะมากนะคะ
ไม่คาดฝัน
แต่จริงๆไม่ได้สบายนะคะทุกคน
ว่าจะได้พบ ข้าพเจ้าแทบจะไม่เชื่อกับตาตนเองทีเดียว
อืม
ลีลาวดีกำลังนุ่งฝ่า
อ้วนจังเลย กลับบ้านนะคะ บ๊ายบายกล้องหน่อยดีทุกคนบ๊ายบาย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 
โดยวิ่งรอแถว ประกอบทางของข้าพเจ้าไว้
บ๊ายบาย
ท่ามกลางความตบตะลึงตื่นเต้นของกลุ่มชน
สู้ๆนะ นะคะ เราแยกเป็นสองกลุ่มนะคะเพราะว่าเพื่อนยังจะเล่นเกมอยู่นะคะ
และชาวมหาชนที่ เรวตะ
แต่เรายังจะ
โอ้ เรวตะ
ไปกัน
เธอเรียกชื่อของข้าพเจ้า
สองคนนั้นเขาอะไรกัน
เธอสาแห่งคำสุดท้ายแล้วก็หยุดลง ที่ประตูถนน ข้าพเจ้าแทบจะแตกสลาย ด้วยความสงสารลีลาวดีในตัวเอง
เรียกเพื่อนก่อน
ถามพระ
เฮ้ย เรียกเพื่อนก่อน ถ่ายรูปรวมก่อน
ขบวนของเรา
มาถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมก่อน
เราลงจากศาลา เราบริโภคอาหารอันปราณีตที่เขาเตรียมไว้
ติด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 
เป็นอาหารครั้งสุดท้าย
ติด มีอะไรเปล่า
ไปหาอะไร
นะคะ คนนี้หิวอะค่ะ ฉันก็หิวค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
กินส้มตำ
ฉันไม่รู้จะกินอะไรนะคะ
บิงซูบิงซูนมหกตรงเนี่ยตรงบัตรเกตอ่ะ
รถมา
จะไปกินไหมล่ะ หารกันดึงครีมแป้งไปไป
กินแป้ง กินนมหกปะ อยู่ไหน
ตอนนี้กูหาตังค์ห้าสิบบาทกูอยู่แล้วมึงอยู่ไหน
กูกะว่าจะไปกดตังค์แล้ว
หาดิ
ลุงไม่ได้เพราะใจยังไม่ว่างให้ป้าหมดแล้ว
อืม
ได้เหรอลุง
ของลุงนี่จะมีร้านลุงปุ่นแฟนฉันกระดกบาลานย้อนยุคเราไม่ลุงมีอะไรมากมีหมากฝรั่งมาดาวดอกแกบะไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ท็อฟฟี่บาราโรนี่ป้าขนมตัวอ่อนตุ๊บตับปล่อยให้งง อาใส่ถุงถ้าไม่ใส่ถุงก็ใส่ใจลุงไว้นะจ๊ะ
มึงใส่ดิ
ขอมีแฟนหล่อๆรวยๆนะลูก
เอ้ยอยากกินขนมอ่ะ
โอ้
โอ้
รวยเราสวยอยู่แล้วยังไงก็หล่อรวยอยู่แล้ว
งงมาก
แต่ไหมตัวเล็กเสื้อแดง ตัวเล็กซื้ออะไรฝากแฟนเจียมเลยลูกเจียมใจอย่าเจียมตัวนะจ๊ะ
หนูไม่มีแฟนค่ะ
ชอบการขายกันเลย
อันไหนครับสิบบาททุกอย่างครับบนป้ายแดงสิบบาทหมดครับ
อยากกินขนมหวานจัง
ใช่สิบบาทถูกทั้งแถวสิบบาทหรือว่าก้อนละทั้งแถวสิบเลย
ตัวเล็กซื้ออะไรฝากแฟนนี่เขาซื้ออะไรฝากแฟนนี่เขามีแฟนหล่อแล้วคนนี้
ทั้งแถวสิบ
มึงเหมาดิ เวอร์ว่ะ
ตอนนี้ก็ซื้อบ๊วยอ่ะมา นี่ค่ะช่วยอุดหนุนลุงนะคะเพราะว่าเป็นร้านลุงที่เปิดอยู่ <laughs> แต่ร้านข้างในก็มีนะคะ เป็นพวกขนมไทยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ซื้อมานะคะ เพราะว่ารีบทำงานแล้วก็รีบกลับ ก็เดินทางกลับบ้านค่ะกลับบ้านสถานเดียวร้อนไม่ไหวแล้วค่ะ กลับบ้านไปทำอะไรกันคะ
คัดจีนค่ะ
<laughs> ง่ายเลยค่ะคำตอบเดียวกันที่เราบอกตอนแรกเลยค่ะ
ตอนที่ก็คัดจีนค่ะ
มีอะไรคะนอกจากจีนแล้ว
ร้อนมาก ค่ะ ต้องรีบเดินหน่อยนะคะเดี๋ยวดำ ปึ๊บเรียบร้อยเพื่อนทำอะไรกันวะ ทำบุญ เราก็จะทำบุญกันนะคะ ออกมาอยู่กันสามคนนะคะเพื่อน ยังเคลียร์ไม่เสร็จ นะคะ ทิ้งแคบแล้วเราต้องรีบกลับไปทำงานต่อไอ้ไก่
ไก่ป่า ไก่เจ้
ไก่แจ้
เราต้องซื้อน้ำนิ่มเราไปซื้อข้างนอกได้ไหม
แล้วแต่เลย มาถึงท่าเรือแล้วนะคะ ค่ะกลับกลับค่ะ
เราจะรอเพื่อนตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ my god ผู้ใหญ่เจ็ดสิบเด็กสี่สิบนี่คืออะไรวะ นั่งเที่ยวเรือเที่ยวรอบเกาะ เมื่อถ้าเป็นเราเราเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่วะ
เด็ก
ผู้ใหญ่นี่เท่าไหร่ มึงใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
ก็รอบเกาะไง เหนื่อยจังเลยแต่ก็มีความสุขดีนะคะมาทำบุญ นี้เราก็กลับแล้วนะคะ กลับแล้วจ้า ว่าไงคะพิมพ์ โอ้ซื้ออะไรเยอะแยะเชียว ขนมไว้แกล้งเพื่อน
A B C D E F G. Until you see her, you'll A B C D E F G. Wait until you see her. A B C D me. My hometown girl. I got a girl. A B C D.